แม่แล้วคือตอนเนี้ยฝนตกชาม อยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นี่ คุณแม่ แต่ว่าอาดู คุณแม่ดูค่ะ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ตอนนี้แบบ real time ฝนคือตกช่ำเวอร์มาก แล้วคือตอนเนี้ยลูกค้าบอกว่าคือจะไปงานไอ้นี่ต่อ จะไปผับบาร์ต่อ <laughs> feel ผับบาร์เลสเบี้ยนนะคุณนะ มันก็พลาดไม่ได้ปา after ปาตรงปาร์ตี้หน่อยปาคืองานเขาเริ่มสองทุ่มแต่คุณนาดูดิฉันยังอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วคือทำไงอะติดฝนนะดีติดเธอไม่ไหว ติดเธอก่อนไหมเนี่ยพิกซี่เดมาเบลที่ตอนเนี้ย แล้วคือเอาไงทุกคนคือไปดีป่ะถ้าไปคือเดินฝ่าดงฝนป่ะแต่คือคุณพี่ข้างๆเนี่ยนะถ่ายไม่ได้ พี ดี พี เอ คือเขาขายอะไรหรือเปล่ามึง การตลาดแบบ direct sale มึงเขาขายเสื้อกันฝนค่ะ คือจะซื้อไหมเอาเนี่ยวัดใจกันตรงนี้ ว่าจะเอายังไงฝนจะหยุดไหมกูต้องซื้อไหมหรือกูต้องไปแล้วหรือยังไง คืองานอยู่เลสไฮบาร์อยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวไม่ใช่ อยู่แถววิภาวดีเออแถวโซนเซ็นทรัลลาดพร้าวอะไรโซนนั้นแหละ รู้จักไหม บาร์เลสเบี้ยนอะนะ แล้ววันเนี้ยคือเลสเบี้ยนต่างชาติคือปังๆทั้งนั้น คือเขาเดินขบวนเสร็จคือเขาไปกัน แล้วเราจะไปจอยอะคุณเนาะทำไงอะคือเอาไงอะตอนเนี้ยคือเอาไง เอาไงก่อนนี่อยู่หน้า Apple Apple อะไรเนี่ย เอาไงชีวิต เอาไงดี ไปกดหนึ่ง ซื้อเสื้อกันฝนกดสอง